นักวอลเลย์บอลหญิงมือหนึ่งของจีนใช้เงินรางวัล หนึ่งร้อย ล้านหมดภายใน หก เดือน นับได้ว่าเป็นเรื่องราวที่สร้างตกตกใจให้กับแฟนๆวอลเลย์บอลเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าจะผ่านมาเป็นปีแล้วก็ตามสำหรับเรื่องราวของจูถิงนักตบมือหนึ่งของประเทศจีนที่มีข่าวออกมาอย่างหนาหูว่าเธอใช้เงินรางวัล หนึ่งร้อย ล้านบาทที่ได้มาหมดภายในครึ่งปีแต่หากรู้ว่าเงินทั้งหมดเหล่านี้เธอไม่ได้เอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายแต่เธอเอาไปสร้างความสุขให้กับคนที่เธอรักและผู้ด้อยโอกาสอย่างมากมาย จูถิงนักวอลเลย์บอลหญิงหมื่นๆของจีนบริจาคเงินรางวัลที่ได้ร่วม หนึ่งร้อย ล้านบาทหมดไปภายในเวลาครึ่งปีจูถิงเป็นเด็กบ้านนอกฐานะยากจนอาศัยอยู่ที่มณฑลเหอหนานปัจจุบันเธอมีอายุเพียง ยี่สิบห้า ปีด้วยส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เซนติเมตร เธอถูกยกย่องให้เป็นนักวอลเลย์สาวทรงคุณค่าที่สุดหนึ่งในสามของโลกเลยทีเดียว จูถิงสามารถหาเงินได้ร่วม ยี่สิบ ล้านหยวนหรือ หนึ่งร้อย ล้านบาทไทยภายในเวลา หนึ่ง ปี และก็สามารถใช้มันหมดเกลี้ยงในระยะเวลาเพียง หก เดือน ซื้อบ้านให้พ่อแม่ที่มณฑลเหินหนาน สาม ล้านบาท เธอบริจาคเงินสร้างถนนในหมู่บ้านระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตร สี่สิบห้า ล้านบาท บริจาคเงินสร้างบ้านพักคนชรา หก ล้านบาท บริจาคเงินสร้างโรงเรียน สอง แห่ง หนึ่ง โรงเรียนประถมสำหรับเด็กยากจน สอง โรงเรียนการกีฬาเน้นสอนวอลเลย์บอลโดยเฉพาะเพื่อสร้างนักวอลเลย์รุ่นต่อไปเงินที่ใช้จ่ายสำหรับสองโรงเรียนนี้รวมเป็นเงินร่วม ยี่สิบ ล้านบาท เงินที่จูถิงหาได้ด้วยความสามารถจากหยาดเหงื่อและแรงกายของเธอไม่ได้นำไปซื้อคฤหาสน์หรูหราส่วนตัวไม่ได้ซื้อเครื่องบินส่วนตัวเพื่อเสริมบารมีไม่ได้ซื้อซุปเปอร์คาร์เพื่อเพิ่มรัศมีให้ตนเองแต่เธอเลือกที่จะใช้เงินที่ได้มาเพื่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้พ่อแม่และเพื่อประโยชน์ส่วนรวมทั้งสิ้น